สวัสดียามเย็นค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขของทุกคนในครอบครัวกับ Family News Today ครับวันนี้วันศุกร์ 13 มีนาคม 2558 นะครับพบกับพี่หนิงสายสวรรค์และผมเจกเช่นเคยครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันที่คนไทย ชื่นใจหลังจากที่มีข่าวจริงๆก็มีข่าวมาตั้งแต่ช่วงกลางวันนะคะแต่ว่าพอช่วงเย็นเนี่ยเริ่มมีความชัดเจนของข่าวมากยิ่งขึ้นค่ะด้วยการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินจากโรงพยาบาลศิริราชกลับไปประทับณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตในช่วงเย็นวันนี้นะคะข่าวเบื้องต้นก็บอกว่าประมาณ
ใช่ฮะ
17 นาฬิกาก็มีการเตรียมที่จะถ่ายทอดภาพออกมาให้ประชาชนทั่วทั้งประเทศได้เห็นได้ชื่นชมพระบารมีของทั้งสองพระองค์กันเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเนอะคนไทยก็อยากเห็นพระบารมีของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เลยโดยเฉพาะสมเด็จพระนางเจ้าก็คนไทยไม่ได้เห็นนานแล้วผ่านสื่อนะคะวันนี้ก็มีการ
ใช่ครับ นานแล้วฮะ
จับจ้องที่จะติดตามสื่อสารมวลชนกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะขณะเดียวกันนะคะเส้นทางทั้งจากโรงพยาบาลศิริราชไปจนถึงสวนจิตรลดาเนี่ยคุณเจกเชื่อไหมตอนนี้มีคนไปจับจองเส้นทางแล้วนะคะคณะแพทย์ผู้ถวายการดูแลเนี่ยแจ้งว่าพระพลานามัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทั่วไปแข็งแรงดีไม่มีพระอาการประชวรใดๆเพียงแต่ว่ากำลังพระวรกายยังไม่พร้อมที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ในระหว่างนี้แต่สามารถเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตได้ระยะหนึ่งเพื่อทรงเปลี่ยนพระราชอิริยาบถฟื้นฟูพระวรกายให้มีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะประทับรถตู้พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับในช่วงเย็นวันนี้ขอเชิญประชาชนร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโดยพร้อมเพรียงกันตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านค่ะ
แน่นไปหมด ครับ ครับ
สำหรับการถ่ายทอดนั้นก็ไม่ได้เป็นการถ่ายทอดแบบสดๆนะคะก็จะมีการบันทึกไว้โดยทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยโดยทางช่อง 9 อสมทเป็นแม่ข่ายแล้วก็จะมีการส่งภาพมาให้ทุกๆช่องได้ออกอากาศให้คนไทยได้ชื่นชมกันค่ะ
นี่ถือว่าเป็นข่าวที่เป็นมงคลและดีที่สุดของวันนี้เลยทีเดียวนะครับในวันศุกร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่ทำให้ท่านผู้ชมมีความสุขก็ยังมีอยู่ในรายการของเราเช่นเคยโดยเฉพาะวันนี้ตรงกับวันช้างไทยนะฮะไปดูเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือ เปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
ทุกๆวันที่ 13 มีนาคมของทุกปีนะครับเราจะให้ความสำคัญกับช้างซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติไทย
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับไปที่ไหนนะครับต้องเคยฟังนะฮะโดยเฉพาะเด็กๆก็ต้องร้องได้นะครับแต่เชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเพลงนี้นะครับผู้ประพันธ์เป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปี
ค่ะ
2530 สาขาศิลปะการแสดงรู้จักกันหน่อยนะครับท่านผู้นั้นก็คือท่านคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงนั่นเองนะครับโดยเป็นผู้ที่ประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมาให้กับรายการวิทยุโรงเรียนเพื่อใช้เป็นบทเรียนในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการให้นักเรียนหลายคนซาบซึ้งในเพลงไทยโดยอาศัยทำนองเพลงเก่านะครับก็คือเพลงพม่าเขวนั่นเองนะครับส่วน เนื้อเพลงเนี่ยท่านประพันธ์ขึ้นมาใหม่นะครับเนื้อเพลงเนี่ยที่หลายๆคนคุ้นชินกันนะครับต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าต้นฉบับเดิมเนี่ยอาจจะแตกต่างที่เราเคยได้ยินกันนะครับช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่านะครับแต่สมัยนี้อาจจะร้องน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
น้องเคยเห็นฮะใช่อันนี้คือดัดแปลงภายหลัง
นะฮะ ใช่ครับช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงนะฮะแต่ว่ายุคนี้อาจจะเรียกว่าจมูกยาวๆนะครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวแต่บางคนอาจจะร้องว่ามีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างานะครับแต่ต้นฉบับเดิมต้องบอกสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างานะครับเพลงนี้รู้จักกันแพร่หลายถือว่าเป็นเพลงที่เด็กไทยทุกคนต้องร้องได้นะครับจนได้รับการยกย่องและคัดเลือกบรรจุอยู่ในศูนย์วัฒนธรรมแห่งเอเชียเพื่อยูเนสโกนะครับปัจจุบันอย่างที่บอกไปมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อร้องไปเล็กน้อยเด็กผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ร้องได้หมดนะครับบางครั้งนะครับบางเพลงนะครับก็อาจจะมีการเพิ่มพยางค์ขึ้นไปเป็นช้าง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 เป็น5คำแต่ถ้าต้นฉบับเขาร้องแค่3คำ3 พยางค์ช้างช้างช้าง
ค่ะ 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 ก็ดัดแปลงไปนะคะแล้วก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะลบหลู่เนื้อเก่าแต่ว่าบางทีก็อาจจะให้เข้าปากให้เข้ากับทำนองดนตรีที่ปรับเปลี่ยนไปนะคะแต่เป็นอันที่เราทราบแล้วว่าต้นฉบับเดิมเป็นแบบนี้นะคะช้างนั้นเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาตั้งแต่โบราณกาลนะคะถ้าเกิดย้อนไปตั้งแต่สมัยโบราณก็รู้จักช้างในบทบาทของการออกศึก
นะฮะ ใช่ครับ
กระทำยุทธหัตถีนะคะก็เป็นเรื่องที่เราได้เรียนในประวัติศาสตร์กันมานะคะแต่ว่าพอหลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็ได้เห็นบทบาทของช้างในแง่มุมแตกต่างกันไปทั้งการทำงานทั่วไปแล้วก็ออกมาในเชิงของการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะคะเพื่อเป็นการให้ความสำคัญต่อสัตว์ใหญ่อย่างช้างในวันที่
ครับ
26 พฤษภาคม 2541 คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ 13 มีนาคมของทุกปีเป็นวันช้างไทยค่ะวันนี้มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรณรงค์ประชาสัมพันธ์ห้ามซื้อห้ามจำหน่ายและค้างาช้างตามแผนปฏิบัติการงาช้างแห่งประเทศไทยให้นักท่องเที่ยวภายในอาคารผู้โดยสารขาออกสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ตระหนักรู้ถึงสถานการณ์จำนวนประชากรช้างป่าในประเทศไทยซึ่งเหลือประมาณ 3,500 ตัวเท่านั้นนะคะ กระจายอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 68 แห่งทั่วประเทศขณะเดียวกันก็มีความเป็นห่วงสถานการณ์ช้างป่าซึ่งหลายพื้นที่นั้นพบว่ามีปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเนื่องจากพื้นที่ป่านั้นลดลงค่ะทางกรมก็บอกว่าจะเร่งสร้างแหล่งอาหารให้เพียงพอและร่วมมือกับชุมชนแก้ปัญหาให้คนกับช้างสามารถอยู่ร่วมกันได้นายนิพนธ์โชติบาลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าตั้งแต่มีการจัดระเบียบการค้างาช้างและการที่ให้ผู้ครอบครองงาช้างต้องแจ้งกับทางราชการพบว่าตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์จนถึงต้นเดือนมีนาคมมีผู้แจ้งการครอบครองงาช้างกว่า 3,000 รายน้ำหนักรวมกว่า 25 ตันค่ะ
ครับ ในวันนี้วันช้างไทยนะครับในแต่ละจังหวัดก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญของช้างนะครับพาท่านผู้ชมไปดูในแต่ละจังหวัดเลยนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่แรกนะครับเรียกว่าก็เป็นที่หนึ่งที่มีความคึกคักพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเลี้ยงช้างกันเยอะมากที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะครับถือว่าเป็นตำบลที่มีการเลี้ยงช้างในครอบครัวไม่ต่ำกว่า500เชือกและแน่นอนที่สุดวันนี้นะครับวันช้างไทย13มีนาคมทุกปีแบบนี้ก็จะมีควานช้างผู้เลี้ยงช้างครูบาใหญ่หรือหมอช้างอาวุโสก็จะมาประกอบพิธีเซ่นไหว้ศาลประกรรมหรือว่าครูประกรรมที่จัดขึ้นนะครับที่สำนักสงฆ์ป่าอาเจียงหมู่บ้านช้างเพื่อเป็นการระลึกและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับช้างนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะพราหมณ์ที่นี่จะแต่งตัวไม่เหมือนกับพราหมณ์ทั่วๆไปนะครับก็จะแต่งตัวในลักษณะแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับใส่แว่นตาดำห้อยต่างหูวงใหญ่เพื่อที่จะประกอบพิธีบวงสรวงเรียกขวัญให้ช้างทุกเชือกนะฮะตามความเชื่อให้ช้างแล้วก็ควานช้างมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงส่วนอีกที่หนึ่งนะครับช้างก็เยอะเหมือนกันนะฮะลำปางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขาจัดพิธีฮ้องขวัญช้างหรือว่าพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับช้างมีพิธีบังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับช้างด้วยนะครับเนื่องในวันช้างไทยมีเลี้ยงสโลกมีเลี้ยงสโตกช้างใหญ่นะฮะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติเข้าร่วมงานนี้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ไปดูที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับปางช้างซับไพรวันปาร์คในตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองเขามีการจัดกิจกรรมอาบน้ำให้ช้าง 14 เชือกนะฮะเพื่อสร้างความผูกพันระหว่างช้างกับคนที่มีมานานกว่า 10 ปีเอ๊ะอาบน้ำให้ช้างนี่มัน ต่างกันทุกครั้งยังไงนะฮะแต่ครั้งนี้อาจจะบอกว่าตั้งใจหน่อย ให้ความสำคัญ
อาจจะ อาบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่เลยอย่างนี้
ใช่ฮะ ส่วนที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีครับเขามีการจัดกิจกรรมเลี้ยงโต๊ะไทยช้างในรูปแบบของผักผลไม้และใบไม้
โต๊ะไทย
โต๊ะไทยไม่ใช่โต๊ะจีนนะครับแล้วก็จัดนิทรรศการให้ความรู้ให้กับเด็กๆได้มาศึกษากันนะครับรวมไปถึงกิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากกระดาษสาที่ทำจากมูลช้างนะครับกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในช่วง
ค่ะ
13 ถึง 14 มีนาคมก็คือวันศุกร์และวันพรุ่งนี้นะครับที่สวนจัดแสดงช้างเอเชียสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีเด็กๆชอบมากครับให้อาหารช้างแบบนี้ฮะ
ที่ไหนที่อยู่ใกล้ๆสวนสัตว์ที่มีช้างเนี่ยโอ้เด็กๆสนใจมากๆนะคะอย่าปล่อยให้ช้างเหลืออยู่ในภาพหรืออยู่ในประวัติศาสตร์หรืออยู่ในตำนานนะคะพาเด็กๆไปเรียนรู้จากของจริงกันได้รวมไปถึงช่วยกันอนุรักษ์ให้ช้างนั้นยังคงเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราต่อไปนะคะแต่ว่า กิจกรรมเหล่านี้ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างการตระหนักรู้แล้วก็ให้ความสำคัญเฉพาะวันช้างไทยหรือเปล่าก็อาจจะต้องนำมาขบคิดกันอีกในระยะยาวสิ่งที่จะทำให้ยั่งยืนนั้นจริงๆแล้วเรื่องระหว่างคนกับช้างจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรช้างมีความต้องการอะไรบ้างนั้นนะคะผู้สื่อข่าวของเราลองพยายามไปสำรวจประเด็นปัญหาที่สะท้อนผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลช้างมาให้ฟังค่ะ
ครับ
และนี่ก็เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการฝึกช้างค่ะ ซึ่งกว่าจะออกมาเป็นการแสดงที่สามารถที่จะสร้างเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้มให้กับคนดูได้ ช้างเหล่านี้จะต้องถูกฝึกอย่างหนักผ่านขอเกี่ยวและก็โซ่ตรวนเป็นเวลาอย่างน้อย 2 เดือน หลังจากที่พวกมันถูกพรากจากอกแม่ หลายคนคิดว่าการให้การสนับสนุนด้วยการชมการแสดงช้างตามปางและลานแสดงต่างๆ จะช่วยให้ช้างมีอาชีพและมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าช้างเร่ร่อน หากแต่ความเป็นจริงแล้วกว่าที่ช้างเหล่านี้จะออกมาทำการแสดงได้ ต้องถูกฝึกอย่างหนัก เพื่อที่จะเชื่อฟังคำสั่งได้เป็นอย่างดี โดยใน 1-2 สัปดาห์แรก ลูกช้างเหล่านี้จะถูกจับให้แยกออกจากแม่ โดยถูกผูกไว้กับหลักแบบนี้ จากนั้นจะถูกนำไปฝึกให้ทำตามคำสั่งต่างๆ โดยมักมีการทุบตีและใช้ขอเหล็กเกี่ยว หากพวกมันไม่ทำตาม
ทำไมประเทศไทยเราไม่มามองว่าถึงเวลาแล้วยังที่เราจะต้องปลดเอาเรื่องช้างโชว์ออก อย่าปฏิเสธเลยค่ะว่าการฝึกช้างน่ะเบื้องหลังการฝึกช้างไม่มีค่ะว่าอยู่ๆช้างจะเดินมาวาดรูปไม่มีอยู่ช้างจะเดินมาเต้นระบำช้างต้องถูกฝึกอย่างหนัก เขาโชคเลือดค่ะในส่วนที่ดิฉันเองได้มีประสบการณ์ในการติดตามเรื่องการฝึกช้างมาหลายปีดิฉันขอบอกเลยนะคะว่า เบื้องหลังข้อจริงแล้วช้างถูกฝึกอย่างหนักหลายตัวทุกข์ทรมานกว่าจะมาสร้างความบันเทิงให้กับผู้คน
หนังสือบันทึกของลูกช้างเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงที่จะช่วยบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับช้างในมุมที่คนทั่วไปอาจไม่เคยรู้และสัมผัสมาก่อนผ่านตัวละครที่สงสัยอย่างดอกไม้ลูกช้างวัย2 ขวบกับเรื่องราวความเจ็บปวดและชะตากรรมของช้าง16 เชือกที่ถูกมนุษย์ทารุณความสุขและความต้องการที่แท้จริงของช้างตลอดจนการสร้างค่านิยมให้คนหันมารักช้างให้ถูกวิธี
ก็อยากจะบอกว่าคนไทยเราพูดเสมอนะคะว่าช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมีคุณูปการต่อแผ่นดินนะคะก็อยากให้เราเนี่ยปฏิบัติต่อช้างอย่างมีเมตตาธรรมสมกับที่เรารู้สึกเคารพเชิดชูเขาเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตช้างจำนวนมากโดยเฉพาะช้างบ้านเนี่ยทุกข์ยากมากนะคะมันทำให้อดนึกถึงหมีแพนด้าของจีนไม่ได้ว่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใครไปบังคับให้เขาทำอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติคนดูก็แค่ไปยืนดูเขาทำพฤติกรรมปกติของเขาอ่ะไม่เห็นจะต้องให้เขามาแสดงอะไรให้เราดูหรือว่าต้องไปขี่เขาต้องไปอะไรเขาเลยก็เขาก็ขายได้ออกดิบดีเราพอจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการดูช้างแบบใหม่ได้ไหมที่ไม่สร้างทุกข์ให้กับช้างอะค่ะ ค่ะ
แม้วันนี้หลายหน่วยงานจะจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อช่วยกระตุ้นและสร้างจิตสำนึกในการรักและเห็นความสำคัญของช้างเนื่องในวันช้างไทยแต่สิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามไปคือความต้องการและความสุขที่แท้จริงของช้างเหล่านี้ที่ต้องการอยู่และใช้ชีวิตแบบธรรมชาติมากกว่าการถูกบังคับให้แสดงความสามารถต่างๆที่ในวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเปลี่ยนความคิดของการชมการแสดงช้างและผลักดันให้พวกมันได้อยู่ตามธรรมชาติในแบบที่ต้องการธนุพลหนูนวลถ่ายภาพอลิสลากาวีข่าว3 Family รายงาน
เพียงเพื่อมีชีวิต
ก็เป็นประเด็นที่น่าขบคิดกันต่อนะคะสำหรับหนังสือที่คุณกัญจนาศิลปอาชาเขียนบันทึกของลูกช้างก็เขาเขียนจั่วหัวไว้เลยบอกว่าตีแผ่เรื่องจริงของช้างไทยที่คุณไม่เคยรู้ก็เป็นประเด็นอย่างที่นำเสนอในรายงานข่าวไปว่าช้างที่ถูกฝึกอาจจะถูกฝึกมาด้วยความเจ็บปวดกว่าที่จะแสดงอะไรเพื่อความเพลิดเพลินของผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ต้องถ้าสนใจก็ไปอ่านได้ไปหาอ่านได้นะคะเล่มนี้
ครับ ของสำนักพิมพ์นามีบุ๊กส์เช่นเคยนะครับช่วงหน้าครับกลับมาติดตามเรื่องที่กระทรวงวัฒนธรรมและบรรดาศิลปินแห่งชาตินะครับร่วมกันจัดทำบทเพลงพิเศษเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
60 พรรษาในปีนี้ช่วงหน้ากลับมาฟังกันครับ
Family News Today.